สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดมรดกที่คุณย่าฝากให้ณิริน หนิงปณิตายังอดอิจฉาไม่ได้ หนิงปณิตายังอดอิจฉาไม่ได้ หลังเห็นมรดกที่คุณย่าฝากมาให้น้องณิริน จากกรณีที่หนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับสามีจินจรินว่า ตอนนี้ได้เตรียมหย่าแล้ว รอเพียงแค่ให้จินมาเซ็น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือและหองระแหงว่า จินนั้นมีผู้หญิงคนอื่น เลยจะขอหย่าหนิง พร้อมทั้งยังบอกอีกว่า ถึงจะไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะหย่า จนหนิงปณิตาทนต่อไปไม่ไหว ขอจบความสัมพันธ์ รอเพียงแค่เซ็นข้อตกลงหย่ากันเท่านั้น ล่าสุดทางด้านหนิงปณิตาได้ออกมาโพสต์คลิปของลูกสาวน้องณิริน หลังได้ตุ้มหูเพชรจากคุณย่า ซึ่งคุณย่าเคยพูดไว้นานแล้ว แต่ก็ไม่ลืมจนถึงวันที่น้องณิรินเจาะหู คุณย่าก็ฝากมาให้ตามสัญญา เป็นตุ้มหูเพชรถึงสามคู่เลยทีเดียว พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า อิจฉามากพูดเลยปณิริน เดี๋ยวนี้ปณิตามาทีหลังตลอดตลอด เธออยู่เป็นจริงๆ แฮชแท็ก อยากเกิดเป็นณิริน ห้าห้าห้า ขอบคุณคุณย่าโอนะคะ ที่เมตตาหลานนี้ ย่าเคยบอกไว้นานมากว่า ถ้านี้เจาะหู ย่าจะให้เพชร ย่าจำได้ และขอบคุณพี่ชายและน้องสาว แอสไซ ลาบูม หกเก้า แอสไซ อิม พร ที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดหลายปี ไม่เคยทิ้งกันเลย ทั้งในวันที่สุขและทุกข์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ